สวัสดีวันแม่ค่ะ วันนี้หลายๆ คนคงจะซื้อดอกมะลิให้คุณแม่กันใช่ไหมคะ แต่เคยรู้หรือเปล่าว่ามะลิมีข้อมูลทางชีววิทยาอย่างไรซูเปอร์ไซสัปดาห์นี้เราจะพาไปหาคำตอบกับนักพฤกษศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ครับผมดอกมะลิที่เรารู้จักนะครับ เเรามีคำว่ามะลินะครับในทางภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า jasmine นะครับชื่อวิทยาศาสตร์ของมะลิคือ Jasminum species นะครับ Linnaeus ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีมะลิหลากหลายชนิด นะครับบางชนิดก็เป็นสายพันธุ์ Grandiflorum ที่ให้กลิ่น สูงก็คือให้สารออกฤทธิ์ที่เป็นสารให้กลิ่นเนี่ย ปริมาณมากบางชนิดที่ดอกกลีบดอกจะซ้อนกันนะครับบางชนิดก็เป็นกลีบดอกชั้นเดียวนะครับให้ดอกสีขาวบริสุทธิ์นะครับ ความหลากหลายของมะลิเนี่ย ก็เป็นที่ น่าตื่นตาตื่นใจถ้าใครลงลึก มะลิถึงเรื่องมะลินะครับไล่ตั้งแต่ พื้นที่ที่พบความหลากหลายสูงสุดก็คือในเอเชียอาคเนย์กับเอเชียใต้นะครับ แล้วก็กระจายตัวไปจนถึงแถบเมดิเตอร์เรเนียน นะครับ มะลิเองเนี่ย จัดเป็นไม้พุ่มนะครับแล้วก็มีบางสายพันธุ์ที่เป็นเถาเลื้อยนะครับ นะครับแล้วก็ตัวมะลิเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่ต้องการ มีนิสัยที่ต้องการแดดจัดนะครับต้องการความชื้นสูงนะครับสำหรับบ้านเราเนี่ยเราเราใช้มะลิมี มามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมากมายทีเดียวนะหนึ่งในนั้นคือการ ใช้ดอกมาเป็นเครื่องประดับเครื่องบูชานะครับแล้วก็ มีการนำมะลิมาใช้เป็นตำรับยาของเราเนื่องจากกลิ่นของมะลิ นะครับส่วนหนึ่งเป็นตำรับอาหารนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นยาจริงๆในกรณีของตำรับยาดม หรือหรือยาลมหลายชนิดนะครับก็มีมะลิ มะลิแห้งเป็นส่วนประกอบ เราพบมะลิ ทั้งชนิดที่เป็นกลีบดอกเดี่ยวแล้วก็ดอกซ้อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สี่หรือหกนะครับของ จำนวนกลีบดอกนะครับ บางชนิดอาจจะพบถึงถึงแปดและเก้านะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่มากนักสำหรับคนไทยเนี่ยอาจจะรู้จักมะลิหลากหลายชนิดมะลิซ้อนมะลิลานะครับก็มีชื่อเรียกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น ด้วยความที่มะลินะครับเป็นพืชที่ให้กลิ่นหอมดอกสีขาวบริสุทธิ์ซึ่ง แทนความรักของแม่ที่เป็นความรักอันบริสุทธิ์นะครับแล้วให้กลิ่นอยู่อยู่ตลอดเวลาคงทนนานเหมือนกับความรักของแม่ที่มีต่อ พวกเราที่ยืนยง คงกระพันแล้วก็ถาวรนะครับก็เลยเป็นที่มาของการเลือกใช้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะครับแล้วก็ในทุกๆปีเราก็จะใช้ดอกมะลินะครับทำเป็นพวงมาลัยไปไปกราบคารวะแม่ นะครับเพื่อเพื่อให้เห็นถึงความกตัญญูการตอบแทนบุญคุณแล้วก็ความนอบน้อมที่เราให้ความเคารพรักคุณพ่อคุณแม่ของเรา สุขสันต์วันแม่ครับ